บรรยากาศยามแลงเนาะ เมืองดากจึง
เอาสิบหาเครื่องโลกแล้วคุณ โอ้ป้าเป้า
เฮ็ดเองแต่ว่าเนาะ บรรยากาศยามแลงเนาะ โอ้อนุสิตนี่เต็มทุกมื้อเนาะ
เอาเชื่อ เชื่อ
บรรยากาศยามแลง เมืองดากจึง เลาะได้เลาะจักเทื่อล่ะตลาดนี่
หลายเทื่อแล้วมาสู่บ่
หลายเทื่อแล้ววะ กันมาตุ้ยบ่อยู่ก็บ่บ่ค่อยได้เลาะกันนี่ก็ได้
คุยบ่ได้มาที่หนามาบ่กัน
จักว่าสิให้เพิ่นมามื้ออื่นนี่เพราะอยากลงไปเตะบานแหน่
ไปลงบ่ได้มืดบ่
แม่น
<coughs> ถามลงมาสุดผมกันเลยเหรอ
วันศุกร์อาจสิลงวะ
ลงเลย
รถของการบ่มาครับ
มาเรื่องของการ
โอ้ก็ พอกระเทิดนะ
แต่แค่ เออแต่มีแค่เราก่อนขึ้นมามาสุดมาขึ้นมาอีก
แม่นบางเทื่อก็จะลงทิศหน้าพุ่นแหละ <coughs> พอดีดองเข้าค่ำเด้
ลองไป
วีรกร มีรถเมล์เสียเนาะ สิซื้อหยังมื้อนี้
เราบางทีถ้าซื้อเพชร อยากตั้มหมู
ดนน่ะเด้บ่ได้กินตำบักหุ่งนี่ก็ได้ เออตลาดเมืองดากจึง คือว่าบ่เห็นโสมเนาะ
ไม่โซฟ ไม่ฝากคือ
ตะกี้อยู่เบื้องนี่แหละโสมเต็ม โสมดากจึง
เป็นหาความสัมพันธ์อยู่น้อยน้อย ของโต
ตลาด ไก่ เจนกับเบิ ส่วนไปเตะบ้านเนาะช่วงนี้
แล้วไก่อะไร ขายดีบ่
พอได้ขายโตเท่าไหร่นะ ฮะ สองแสน ไก่นี่ได้สองแสน กิโลกิโลแต่ไก่สองแสน
รถรถ
อ่า ไก่ไอ้
ใช้ป่าเดี๋ยวมือตัด จะไว้ป่า
มันหลีเหรอป้ามันหลีเหรอ
โอ้ขายตัวขายตัวขายตัว
อ๋อ เดี๋ยวไอ้มาครัวไอ้ค่าคือกันนะ
นี่ก็คืออยู่หอพักก็ต้อง เรื่อง
มักถั่วน่าจะแซ่บกว่านะ
ผู้เดียวผู้เดียวเป็นเนาะ
แม่นกินอันนั้นก็อิ่มนะ โอ้มาเลาะเบิ่งกันไหม ขายดีอยู่บ่มื้อนี้ ขายไปตับหมู
โอ้เดอะบังกะเลฉันไม่เห็นเครื่องฉันคลองแล้วเนี่ย
โน่นจะได้ละสิ
โลเก้าสิบ
โอ้เห็นเจ้า เปลี่ยนกันเป็นหอด
หนึ่ง โลละเก้าสิบพัน
ซื้อซอยเอ่ยเนี่ย
ตอนนี้จะเป็นโสม
โอนมาบัญชีไม้เด้อ ใช่
จะได้
เอาเด้อ แล้วใช่แล้ว เด้อนี่เด้อ นี่ส้มนี่ซื้อบ่
โลเท่าไหร่นะ
แสนเจ็ด
แสนเจ็ดเดี๋ยวเลาะเบิ่งกัน
ซื้อยังเด้
ขายดีอยู่วะ สาวน้อย
โอ้ยโซนอ่ะ
โสมอยู่ทั้งทั้งหนามาดิ
วันเก็บตืมเด้อแสนสาม
อืม
ก็จะได้เลยทุกคน
อีสังเนี่ย
บอกว่าถามนี่สิ
ม่วงป่าวะ อื้อ ผักหลายเลยมื้อนี้
ซุปผู้สิแสบด้วยเต็มดอก
แม่นนะ
พี่แกว่าไง คล้ายกันไหน ปีปีกล้วยมันหลายอ่ะ ปีกล้วยทำว้าเขาเนี่ยบอก
<laughs> เนี่ยเลย กล้วยฉันกูทอดขนมมา
ต้องเว้นโซมเนาะ ผู้เว้นโซมเนาะต้องขาดตลาด
นี่เบื่อน่ะโสม ก็งามอยู่เลย
เจ็ดลง เจ็ดลงเมื่อเลย
เมื่อมื้อนี้
เออ ที่บ่พอเนาะ
โอ้บ่ฮู้เลยนะ
อยู่ที่บ่ได้ไปแต่ท่านมา
<laughs>
เออท่านมา
เมื่อผู้เดียว
ล่างของท่านมาเปลี่ยนเลย
โอ้มื้ออื่นเพิ่นบ่ได้ขึ้นบ่บ่ได้ขึ้นเวียกบ่
เจ็ดบ่
แม่น
บ่ได้ลงมือเห็นบุญเลย
ยาวเลยบ่
ก็มาว่ากัน
ดังไฟเลยเนาะ
อ๋อถามซื้อถามซื้อ นี่มันตายบ่ได้เนี่ยมันตายบ่ได้ หาสิหาเครื่องโลกมันถือเท่าไหร่
เก้าแปด พริกดิบเหรอ เลยเลย โอ้เอาใส่ว่ะ อีกิ๊กมาตัดป้าซอยซ้ายได้เพิ่นละไว้ เลือกเอาโลเดอร์ ตั้งให้อายรถนึงว่าละไว้
แม่งหามันตายไปละ
หาพันกันไปอ่ะ
หาพัน ไม่ยากเนาะ
เอาเลยเนาะไอ้เนาะเจ็ดขีดเนาะ
สามสิบพัน
สามสิบแปด
เอาเอาสามแปดจะโหลดแทนบ่เบิด
เอาสามสิบห้าก็ได้ค่ะเลยเนาะ
เอาแต่เครื่องซัก
บ่ใส่ ใส่บ่
บรรยากาศยามแลงเนาะ เมืองดากจึง
โอ้ด้วยด้วยขอบใจเด้อ
ใส่ปลาดุกเนาะมื้อนี้ โอ้ยเย็นเหลือเกิน ไอ้ไอ้เอกก็เมื่อบ่
พวกอะไร
โอ้ยยังแต่สองคนบ่ซะ สมาเงียบเหงาแท้เนาะบัดนี้เนาะ
สุดบ่หลายว่ะ แล้วลงสอง
แม่น
มีสองเลย
มีมี
ฝากติดตามเลย ตัดตัดตัดไหนเด้อ
อ้าย กลุ่มอยู่ว่าสามมื้อนี่
ขาดครับ
ขาบเดียว
นี่ก็สิ พวกป้าเป้า
เฮ็ดเองแต่ว่าเนาะ